คุณผู้ชมคะอีกไม่ถึง 1 สัปดาห์การช่วยเหลือด้านอาหารในศูนย์พักพิงผู้ลี้ภัยจากเมียนมาทั้ง 9 แห่งในไทยจะยุติลงนะคะ หลังสหรัฐมีนโยบายตัดงบประมาณด้านมนุษยธรรมออกไปค่ะคำถามสำคัญที่ตามมาก็คือ พวกเขาจะดำรงชีวิตต่อไปอย่างไร หากไม่มีงานและรายได้มาจุนเจือครอบครัว ที่นี่คือศูนย์พักพิงแม่ละอยู่ที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากค่ะ เรียกได้ว่าเป็นแคมป์ผู้ลี้ภัยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีชาวเมียนมากว่า 20,000 คน ส่วนหนึ่งเป็นผู้หนีภัยจากการสู้รบ มาพักพิงอยู่ที่นี่นานกว่า 40 ปีแล้ว ที่ผ่านมาผู้ลี้ภัยในศูนย์จะได้รับคูปองเงินช่วยเหลือค่าอาหารประมาณ 170 บาทต่อคนทุกเดือน จากองค์กรให้การช่วยเหลือผู้ลี้ภัยด้านอาหารที่ชื่อว่า TBC พวกเขาจะนำคูปองนี้ไปซื้อของจากร้านค้าภายในศูนย์ค่ะ ผู้ลี้ภัยบางคนบอกว่าที่ผ่านมานอกจากเงินช่วยเหลือที่ได้ พวกเขาจะแบ่งค่าอาหารด้วยการหาของป่า และออกไปทำงานรับจ้างนอกศูนย์พักพิง ทั้งที่รู้ว่าผิดกฎ หลังจากนี้พวกเขาหวังเพียงได้มีโอกาสทำงาน เพื่อหารายได้เลี้ยงตัวเองและครอบครัวไม่เป็นภาระใคร นักวิชาการและหลายฝ่ายเห็นตรงกันนะคะว่ารัฐควรเปิดโอกาสให้ผู้ลี้ภัยกลุ่มนี้ได้ทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และพึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุดในสถานการณ์นี้ ก่อนส่งกลับภูมิลำเนาหรือไปประเทศที่ 3 ค่ะ